มีรถสวยๆ ก็ต้องมีกันสาดโรงรถสวยๆ คู่กัน จัดเลยกันสาดฝ้าระแนง ลูกค้ามีรถหลายคัน ไม่อยากจอดรถตากแดดตากฝน ต้องการทำกันสาดโรงรถยื่นยาวจนถึงรั้วบ้าน ทีม Shade Kansard จัดให้กับงานนี้ที่หมู่บ้านเซ็นโทรบางนา ไวนิลท้องเรียบแผ่น ยู พี วี ซี สีขาว หนาเพียง หก มิล น้ำหนักเบา ติดตั้งได้ง่าย ฝ้าระแนงไม้เฌอร่าทาด้วยสีขาว เพิ่มความสวยหรูดูทันสมัย ช่วยลดความร้อนทำให้บ้านเย็นสบายขึ้น ประหยัดพลังงาน โครงเหล็กซ่อนรางน้ำสี่ turn หก เสริมความแข็งแรงด้วยเสาไมโครพาย ตั้งเสาแปะข้าง ทาสีเทาทั้งหมด ติดไฟดาวไลท์เรียบเนียนไปกับฝ้าระแนง และลูกค้าให้ติดพัดลมเพดานยอดฮิตมิสเตอร์เคนเพิ่มความสวยหรู
ข้างบ้านติดตั้งแบบไร้เสา โครงเหล็กซ่อนรางน้ำ สี่ เทิร์นสอง รองรับน้ำหนักด้วยเท้าแขนคู่
Shade Kansard รับประกันงานรั่วซึม สาม ปีเต็ม ใครอยากรู้ว่าบ้านตัวเองเหมาะกับกันสาดแบบไหน ทักมาคุยกับเราได้เลย